คือว่ากูบาด โอ้ยเหี้ยปวดหัว
รู้ How are you?
เอวโคตร แม่ง กำใหญ่
เฮ้ยกูไม่ไหวแล้วอ่ะ เอาไว้ แล้วผมปรับใส่ไลท์ให้มันโอเคกัน มันเบี้ยวอ่ะมันโค้งมันเบี้ยวอ่ะ
ขามันเล็กไปไหม
ใช่ใช่แล้วปรับแขนกัน
ขาลีบ ลีบ
คนมันต้องมีต้นขาดิขาต้นขาคนเล็กแค่นั้นมันจะยืนได้
หาย
ใช่ไปนั่น
ใครยืนก็หักแล้วขา
อัน
เออ
หักแล้ว
ความปวด
สัตว์ไปไหน
ในชาติวิปริต
สองบุคลิก โอเคแล้วโอเคแล้วคุณแค่นี้แหละ
ตัวอะไร ไอ้เนี่ยโคตรหล่อเลย
ไอ้เก็บเสื้อแขนยาวเนี่ยเสื้อแขนยาว
เรียกแขนยาว
ไอ้เหี้ย
ยาวเลย
กูอยู่กูเหี้ย
อันนี้โอเคยังพี่อันนี้คือชุดอยู่บ้าน
เออโอเคละผมต้องปรับยังไงผมอ่ะ
เออมันเปลี่ยนแต่ละแบบคือแต่ละแนวของการแต่งตัวอะไรเงี้ย ชุดไป
ไอ้นี่ชุดไปไหนชุดไป่
นี ชุดราชการพี่
ไอ้ตาจะโกนหัว <laughs> โกนหัวแล้วตรงว่าตรงนี้ก็ได้
เฮ้ยมันเติมเขาได้นี่หว่า
เออเติมเขาได้
เอาไหมพี่มีเขาไหม
ไปลองดูดิ
<laughs> คางทูไปเลย
ไอเอาคางนี้ไอ้เหี้ยเจ้าคางนี้ <laughs> คางเท่
<laughs>
คางเท่สัตว์
เอาแบบนี้เหรอ
กูเอาคางนี้เออสีนี้ได้ยอดเด่นเลยแม่ง
<laughs> โคตร
แบบ
เลยอะไรวะเนี่ยหัวต้องเปลี่ยนสีด้วยพี่
ตะไคร่ มันตะไคร่ขึ้น
แต่ใครอยู่หน้าตบหัวไอ้เหี้ย ไอ้นี่เตะบอล เออ
ที่
กูไอ้กูชอบตัวนี้เอาเลยเอาเลยตัวนี้กูชอบตัวนี้เหี้ย
<laughs> ชุดนี้เหรอ เออชุดนี้เหรอพี่เออ
เออเอาเลยไอ้เหี้ย
มันมีสีอื่นด้วยนะกางเกงผมว่าไม่ต้องใส่ก็ได้บ้างพี่
เออไม่ต้องใส่ด้วยไอ้เหี้ยมันก็ใส่อยู่แล้วไอ้เหี้ยเออไอ้เหี้ยเท่
ไอ้เหี้ย กูบาดชิบหายเลย ไอ้เหี้ยเท่ เท่ว่ะเหี้ยเท่นะเนี่ยไม่มันเหมือนในนี่เลยอะ
นี่มัน
หนังจีน
ยาสุโอะ
<laughs> ยาตัว
นี่มันยาสุโอะเฟกเออยาสุโอะ
มันแหละดูเข้ากับผู้ชายหลายทรงเลยนะ
เออจริงผมเห็นด้วยนะ
ของผู้หญิง
อืม
บางทรงคือแบบเอ้ย
เฮ้ยมันปรับหน้าอกแล้วด้วยว่ะ โอ้ยพี่เนฟมีนม
เออเอาใหญ่ๆนะใหญ่ๆเอออยากชนนม <laughs> ชนเออเอาตรงนี้แหละ
เออ
<laughs> ตรงนี้แหละ
<laughs> ตรงนี้เหรอ
สีชมพูเลยนะสีชมพูเลย พิกกี้
ไปเข้าไปเข้า
กูเอาคราวเดิมเลยเอาคราวเนี้ยแหละ
เขาเนี่ยเหรอแต่พอคราวนี้มันรู้สึกมันแบบมันคางมันบวมขึ้นนะ
เออ คางหมูคางทัก
เออ
คางทู รามสามเนี่ย
เฮ้ยปวดหัวว่ะ
ชุดนอนถอดเสื้อเลยเนี่ย ถอดเสื้อเลย
ถอดเสื้อ
เอออันนี้ก็ได้อันนี้ก็ได้อันนี้ก็ได้ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวนะพี่เดี๋ยวผมชุดแนะนำชุดนอนที่ไม่ได้นอนอยู่ไหนวะผมหาไม่เจอไม่หาไม่เจออ่ะ มันหาไม่เจอวะ
เอาแบบแปลกๆไอ้
แปลกๆก็อันนี้อันเมื่อกี้ผมชอบ
แล้วมียกทรงไหม
เรื่องทรงเหรอมีเอาทรงแบบไหนอ่ะ
เออมันต้อง แบบนี้แหละเอ้ยเมื่อกี้
เออ
เออเนี่ยแหละ เฮ้
เลยอ่ะ
ใจเกเรไปก่อนใจเกเร
ใจเกินเลยพี่เล็กจะส่งคุณเข้านอน สีแดงไหม
อืมชมพูก็ได้
สีกางเกงอ่ะเปลี่ยนนะ
เออใส่เนี่ย ชมพูไปชูแป๊ดเนี่ย
โอเค รองเท้าคงไม่ต้องใส่หรอกพี่เอ้ยนี่พี่ต้องโชว์รอยสักพี่ สักข้างด้านหลังแซ่บแซ่บแซ่บ
เออชิ้น
นี่นะอกด้วย หลายพอยต์เลย
เออ
ตอนนอนต้องแบบโชว์ของไงพี่ต้องตอนนอนต้องโชว์ของไงชี้นี่มันยากุซ่า
เท่ ต่อไปเหลืออะไรวะทรงผม
ตอนนอนพี่ไอ้นี่ถอดวิกพี่ถอดวิกตอนนอนถอดวิก
เชี่ย เอ๊ะมันซ้ำไปวะเนี่ย
เฮ้ยนี่ไงอันนี้ทรงเอเคนนี่หว่าเอเคนอยากตัดผม
กูเรียกว่าทรง ขัดหม้อไอ้เหี้ย
เออไม่
ขัดหม้อ
แควกแควกแควก
ให้ skinhead ดีกว่า skinhead
เข้าไปไหม
เอาเขาเดินดีกว่า
เราติดใจเขานี้นะเนี่ย
เขาคังตูดไอ้เหี้ย
ไอ้ชุดอะไรวะ ไอ้ชุดปาร์ตี้ในไส้กรอก
ไอ้จุดอะไร ไอ้กูเจ้าซื้อไส้กรอกว่ะเหี้ย เบคปาร์ตี้ไส้กรอกอ่ะเออเข้าอ่ะเข้าเลยปาร์ตี้ไส้สีนี้ดีกว่า
เออ เอาสีไหนพี่ แล้วก็มีนี่
สีนี้ดีกว่า
อย่างนี้เหรอ
อืมเออ
ที่มันขี้เลย
มีแบบทรงผมแหลมๆป่าวะแหลมๆแหลมตั้งตรงเลย
แหลมแหลมเหรอ แหลมตั้งตรงเหรอก็มีแค่นี้
อืมนี่มันไอเนี่ยโมฮอคอะ
รองเท้าเปลี่ยนไหม
มีอะไรบ้าง
เห็นแล้วล่ะ
นี่คาวบอยหลอกเด็ก
ไม่ได้เลย
คาวบอยหลอก
ปาร์ตี้ไส้กรอกไอ้เลื่อนลงมาดิมันเห็นเกาะอก เออไอ้สีเผือกเออ
ที่อะไรเนี่ย
เออ สวย
ที่อะไรเนี่ยเดี๋ยวเป็นสี
เออสีเนี้ยสีฟ้าสลับแบบ
อันนี้เหรอ
เออ
เกงเอาขาสั้นขายาวหรือยังไงพี่
สั้นอ่ะสั้นรีบๆเนี่ยเออ
รีบๆเลยอะ
สั้นรีบๆเลย
รีบ
เอออันนี้แหละอันนี้แหละ
<laughs> อันนี้เหรอ
สั้น สั้น
เฮ้ยผมว่า
น่ารัก
เราแต่งมาขนาดนี้เราต้องใส่ต่างหูไหมพี่
เออลองแว่นดิใส่แว่นด้วย แว่นกลมๆอ่ะ เออแว่นนี้แหละ
เออ
สวยแต่ เอ้ยสีม่วงๆลองดูดิ
อันไหนอันนี้เหรอ
ชมพู
ชมพูเนี่ยเหรอ
ใช่
เป็นอะไรกับสีชมพูไหมเนี่ย
เออเอาตัวผมไหม
เอา เอาตรงแบบว่า
ไอ้ไอ้ผมเนี่ยแหละผมเนี่ยแหละ
<laughs> เอาเนี่ยเหรอ
ไอ้ยมันติดพุ่นตุ้มหูดีว่ะ ลืมไปว่าใส่ตุ้มหูเนี่ย <laughs> เด็ก เอ้ยเดี๋ยวตรงนี้ไง ไม่เห็นนะเออ
เออ
ตรงนี้ไงที่กูบอก
ดีอะ ทรงกระบังลมของไอ้นี่เหรอวะยานอวกาศ
คือเอาตรงดอกไม้อะดอกไม้
เนี่ย
เออ
เปลี่ยนนะนั่นใช่ไปแล้ว
<laughs> เฮียอะไรเนี่ย
เออเอาเลยเอาเลย
หนวดเปลี่ยนไหม
หนวดเหรอเอ้ย ไอ้นี่เนี่ย
Hello, how are you?
ตอนนี้
ยิ้มหน้ายิ้มไปเฮีย
เอาจริงนี่ชุดอะไร
ชุดกันหนาวชุดตอนฤดูหนาว
กันหนาวเหรอเออเยติไหมเยติไหม
เฮียตีอะ
เยกันหนาวเออกันหนาวต้องเยติ
<laughs>
เยติมันเป็นอะไรมันเป็นสัตว์หนาวไงสัตว์ฤดูหนาว
เฮ้ยสีนี้น่ากลัว
เออสีลิงอุรังอุตัง
นี่คือเยติแบบเรียวเยติ
เกมไอ้นี่นะ
เอาสีนี้ก็ได้ลิงบาบูเลย
พูดถึงเกมไอ้นี่อยากเห็น beckyz เล่น Planet Zoo หรือแบบ
โอ้
City Skyline ที่มันสร้างเยอะ
ถ้าสมมตินะไอ
อ๋อไปชุด
Planet Zoo อะไรนะที่สร้างถ้าจะเล่นจริงๆอ่ะเล่นได้นะแต่ไม่รู้ว่าถ้า stream มันจะไหวหรือเปล่าอันนี้คือแบบชุดนี้โอเคมากนะพี่แต่พอแบบพอมันเริ่มเพี้ยนเริ่มเพี้ยนเลย
อืม
<laughs> เริ่มเพี้ยน
เปลี่ยนร่าง
อันนี้ก็ยังพออารมณ์อร่วยได้พอเริ่มมานี่ก็
เปลี่ยนร่าง เอ้ย
<laughs> พอแล้วเริ่มเข้ามาเตะบอลแล้วเริ่มแล้วเออ
เอ้ยลอง ลอง ลองในชุดทำงานดิราชการอ่ะเออเปลี่ยนทรงผมนี้เมื่อกี้กูเห็นแล้วใช่ไหมทรงผมนั่นน่ะเออที่กูบอกอ่ะ
ไอ้ทรงไอ้กระบังลมของยานอวกาศนะ
ใช่ใช่ใช่อัน
อยู่ไหนวะ
เอ๊ะเลื่อนขึ้นเลื่อนขึ้นเมื่อกี้เหมือนเจอนี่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 
นี่ไง
เออ
กระบังลมยานอวกาศ